สวัสดีวันที่ 318 นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง เคล็ดลับการประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้จะไปใช้ นี่จะเป็น เรื่องที่ประสบความสำเร็จในเรื่องใหญ่ๆนะครับ ในเรื่องที่ไม่มีใครทำนะครับ คือ การบุกป่านั่นเอง <laughs> บุกป่านี่ไม่ใช่บุกป่าจริงๆนะครับ <coughs> คือการ เขาเรียกว่า การลองทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีใครทำนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ในการ ยึดแผ่นดินอเมริกานะครับ ก็ไป ในดินแดนที่ยังไม่เคยมีใครมานะครับ คนสมัยก่อนนะครับ มีที่ดินเยอะนะครับ ทำไมครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ อยู่บนทางที่สบายๆนะครับ เขาบุกไปในป่านะครับ ไปปักหลักไปถางป่าถางหญ้าเพื่อที่จะ ได้ครอบครองที่ดินนะครับ คนสมัยก่อนก็เลยมีที่ดินเยอะนะครับ และสมัยนี้นะครับก็ ทำแบบนั้นไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ มีคนเอาไปหมดแล้วนะครับ <coughs> เหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้ก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องลองคิดดูว่าเราจะทำธุรกิจอะไรที่ ซ้ำกับคนอื่น มันก็จะมีคนทำแล้วนะครับ เราลองหาช่องว่าง มันจะมีป่าอยู่ ในชีวิตเราเสมอ มันจะมีโอกาสอยู่ในชีวิตของเราเสมอนะครับ เมื่อก่อนก็ไม่มี Facebook เมื่อก่อนก็ไม่มีอาลีบาบา เมื่อก่อนก็ไม่มีรถไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างก็ต้องใช้น้ำมันนะครับ แต่พอมีบางคนนะครับ ที่จะ ริเริ่มนะครับ ในการที่จะ ทำรถไฟฟ้าขึ้นมานะครับ เป็นเจ้าแรกมันก็จะมี อันเขาเรียกว่ามีขุมสมบัติใหม่นะครับ <coughs> เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้อย่างหนึ่งเลยนะครับ คือ การบุกป่าเนี่ย หรือว่าการ ก็เรียก การไปบุกเบิกอาณาจักรใหม่เนี่ย มันไม่ได้ยากนะครับ การที่เราจะ ไปเป็นผู้บุกเบิกเนี่ย มันไม่ง่ายนะครับ แล้วก็มัน ต้องใช้ความเป็นภาวะผู้นำสูงนะครับ อ่ะ ดูผมดูให้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน เนี่ย อันเนี้ยมันเป็น มันเป็นป่าหญ้าอันหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดผมเดินเข้าไปเนี่ย มันก็จะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่เหมือนเดินบนถนนนะครับ แต่ว่าอะไรนะครับ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยนะฮะ คือมันจะมี อุปสรรคนะครับ แล้วก็ <coughs> เขาเรียก ความไม่สะดวกสบายหลายอย่างนะครับ ถ้าเกิดเราทำงานอะไรแล้วมันรู้สึกว่า มันเริ่ม มันไม่มีใครทำ มันไม่รู้จะไปยังไงนะครับ มันมีอุปสรรค หลายอย่างนะครับ นั่นแหละครับ คือ เรากำลังสร้างหนทางใหม่อะเห็นไหม เนี่ยเป็นร่องเล็กๆนะครับ นั่นแหละครับ มันคือ โอกาสนะครับที่เราจะ เป็นผู้บุกเบิกนะครับ เป็นผู้นำ ภาวะคนเป็นความเป็นผู้นำมันมาจากตรงนี้นะครับ คือเรา ถ้าเราต้องการเป็นผู้นำเนี่ย <coughs> เราก็ต้อง มี mindset แบบนี้นะครับ คือ mindset ของการเป็นผู้บุกเบิกนะครับ จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จก็ต้องมี mindset แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเจอกับอาณาจักรใหม่นะครับ ไม่ค่อยมีใครมา ยืนในแบบวิวสวยๆแบบนี้ใช่ไหม เห็นไหมต้นหญ้าต้นอะไรอย่างนี้ก็สวยนะครับ เมื่อเราบุกเบิกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมี เส้นทางใหม่นะครับ ให้กับชีวิตของเราเสมอนะครับ <coughs> ออกมาแล้ว <laughs> อันนี้เป็นทางแบบสบายๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นทางที่ท้าทายนะครับ โอกาส ในทางสบายเนี่ยอะผมจะเล่าให้ฟัง ในทางสบายเนี่ย ถ้าเกิดมันมี เงินหรือว่ามีสมบัติหรือว่ามีอะไรอยู่เนี่ย มันก็จะไม่เหลือแล้วอะคือมันจะไม่เหลือแล้ว ใครๆเขาก็เห็น ใครๆเขาก็เดิน ใครๆเขาก็ทำกัน แต่ว่าในเนี้ย ถ้ามันมีสมบัติอยู่อะ มันจะไม่มีใครเห็นนะครับ มันจะมีแค่คุณคนเดียวนะครับ ที่เห็นนะครับ แล้วคุณคนเดียวที่จะเป็นเจ้าของสมบัตินั้น นั่นแหละครับ เอาไปใช้กับชีวิตเรานะครับ ไป บุกเบิกในสิ่งที่ เราอยากทำนะครับ แล้วก็ตั้งใจทำมันให้ดีนะครับ รับรอง ประสบความสำเร็จแน่นอน เจอกันคลิปหน้าครับ